ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าเพราะอะไรประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาถึงดำรงตำแหน่งได้เพียงแค่สองสมัยเท่านั้นสำหรับประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบบสหพันธรัฐมีรัฐธรรมนูญที่เริ่มร่างมาตั้งแต่ปี หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด และประกาศใช้อย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่ปีถัดมาโดยระบุถึงอำนาจอธิปไตยแห่งรัฐที่แบ่งออกเป็นสามฝ่ายก็คือฝ่ายนิติบัญญัติโดยรัฐสภาฝ่ายตุลาการโดยศาลสูงสุดและฝ่ายบริหารโดยประธานาธิบดีโดยมีจอร์จวอชิงตันได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นคนแรก จอร์จวอชิงตันได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีตั้งแต่ปี หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ถึงปี หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด รวมเวลาทั้งสิ้น แปด ปี หรือ สอง สมัย แต่ท่านปฏิเสธที่จะดำรงตำแหน่งต่อเป็นสมัยที่ สาม ทำให้แนวปฏิบัติของจอร์จวอชิงตันที่เลือกจะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเพียงแค่ สอง สมัย จึงกลายเป็นประเพณีปฏิบัติหรือจารีตขณะที่ในรัฐธรรมนูญไม่ได้ระบุถึงระยะเวลาของการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีเอาไว้เลยนะครับทำให้ประธานาธิบดีในยุคต่อมามักยึดตามแนวทางของจอร์จวอชิงตันที่จะดำรงตำแหน่งเพียงแค่สองสมัยจนเรื่องนี้ได้กลายมาเป็นเหมือนกฎหมายไปโดยปริยาย ในยุคต่อมาได้มีความพยายามผลักดันให้ประเพณีปฏิบัตินี้ได้เป็นกฎหมายขึ้นมาแบบจริงๆจังๆสักทีแต่ก็ไม่ได้รับความกระตือรือร้นสนใจจากรัฐสภาเพราะต่างก็เชื่อมั่นกันนะครับว่าประเพณีปฏิบัตินี้มีความศักดิ์สิทธิ์และมีผลทางพฤตินัยมาโดยตลอดอยู่แล้วกระทั่งเมื่อถึงการเลือกตั้งในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ แฟรงกิน ดี รูสเวลต์ซึ่งเป็นประธานาธิบดีมาแล้วสองสมัยได้ถูกเสนอชื่อจากพรรคเดโมแครตเพื่อเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สามซึ่งท่านก็ได้รับเลือกจากชาวอเมริกันอย่างท่วมท้นโดยเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่ได้รับเลือกตั้งเข้ามาสามสมัยติดกัน โดยก่อนจะถึงการเลือกตั้งครั้งนั้นประธานาธิบดีรูสเวลต์ก็วิตกกังวลว่าหากลงรับสมัครเลือกตั้งเป็นสมัยที่สามจะเป็นการทำลายประเพณีปฏิบัติของจอร์จวอชิงตัน ในการเลือกตั้งครั้งนั้นสิ่งที่สร้างความประหวั่นพลันพรึกคือประเด็นที่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีในช่วงวิกฤตสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งประเด็นนี้นะครับสำคัญมากเกินกว่าที่ผู้คนจะมาสนใจว่าประธานาธิบดีรูสเวลต์จะดำรงตำแหน่งเป็นสมัยที่สามดังนั้นท่านจึงได้รับเลือกตั้งในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ และอีกครั้งในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ รวมทั้งสิ้น สี่ สมัยติดกัน โดยการดำรงตำแหน่งสมัยที่สี่ของประธานาธิบดีรูสเวลต์สร้างความหวาดกลัวให้กับพรรครีพับลิกันและฝ่ายอนุรักษ์นิยมในพรรคเดโมแครตว่าจะเกิดการสะสมอำนาจและอาจนำไปสู่ระบอบเผด็จการนิยมรัฐสภาจึงได้ผลักดันรัฐบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่ ยี่สิบสอง เมื่อปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด และรัฐต่างๆก็ทยอยให้สัตยาบันมาเรื่อยๆจนถึงปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ซึ่งมีเนื้อหาพอสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งมีวาระดำรงตำแหน่งได้สองสมัยสมัยละสี่ปีหรือดำรงตำแหน่งได้ไม่เกินสิบปี สอง ในกรณีที่ผู้เป็นประธานาธิบดีไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยดำรงตำแหน่งต่อจากประธานาธิบดีคนก่อนสามารถลงสมัครเลือกตั้งประธานาธิบดีได้อีกสองสมัย สาม ในกรณีที่ผู้เป็นประธานาธิบดีไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยดำรงตำแหน่งต่อจากประธานาธิบดีคนก่อนมากกว่าสองปีสามารถลงสมัครเลือกตั้งประธานาธิบดีได้อีกหนึ่งสมัย และเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับก็ขออธิบายถึงกรณีของประธานาธิบดีรูสเวลต์ซึ่งอย่างที่กล่าวไปครับว่าท่านชนะการเลือกตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าสี่สี่ เป็นสมัยที่สี่ และได้ให้สัตยาบันในเดือนมกราคมปี หนึ่งเก้าสี่ห้า แต่เพียงไม่นานก็ถึงแก่อสัญกรรม รองประธานาธิบดีจึงดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแทนแต่เนื่องจากประธานาธิบดีทรูแมนดำรงตำแหน่งต่อจากวาระของประธานาธิบดีรูสเวลต์ที่เหลือมากกว่าสองปีดังนั้นประธานาธิบดีทรูแมนจึงสามารถสมัครเลือกตั้งได้อีกแค่ครั้งเดียวคือในปี หนึ่งเก้าสี่แปด ซึ่งในครั้งนั้นประธานาธิบดีทรูแมนก็ชนะการเลือกตั้งด้วยแต่การเลือกตั้งในครั้งถัดมาในปี หนึ่งเก้าห้าสอง ไม่สามารถลงสมัครได้เพราะจะกระทำผิดรัฐธรรมนูญ ส่วนการดำรงตำแหน่งได้มากที่สุดถึงสิบปีนั้นยังไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกายกตัวอย่างให้เห็นภาพคือประธานาธิบดี เอ ดำรงตำแหน่งเข้าสู่ปีที่สามเหลือระยะเวลาการดำรงตำแหน่งอีกสองปีแต่ได้ลาออกจากตำแหน่งเสียก่อนดังนั้นรองประธานาธิบดี บี จึงขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแทนต่อมาเมื่อวาระนี้ครบกำหนดประธานาธิบดี บี สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้เมื่อชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดี บี ก็กลับมาดำรงตำแหน่งต่อและสี่ปีผ่านไปเมื่อวาระนี้ครบกำหนดประธานาธิบดี บี ก็สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้อีกครั้งหนึ่งหากชนะเลือกตั้งประธานาธิบดี บี ก็จะกลับมาดำรงตำแหน่งเดิมรวมเป็นประธานาธิบดีสิบปีอย่างไรก็ตามครับมีความคิดที่อยากยกเลิกรัฐบัญญัตินี้เพราะการเลือกตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นสิทธิ์โดยตรงของชาวอเมริกันอยู่แล้วเรื่องการยกเลิกหรือไม่ยกเลิกเป็นที่ถกเถียงกันมานานหลายปีจะเห็นได้จากการให้สัตยาบันรัฐบัญญัตินี้โดย สี่สิบเอ็ด รัฐให้สัตยาบันแต่รัฐโอคลาโฮมารัฐแมสซาชูเซตส์ปฏิเสธที่จะให้สัตยาบันขณะที่รัฐอาริโซนาเคนตักกี้โรดไอแลนด์วอชิงตันและเวสต์เวอร์จิเนียไม่มีการตอบรับใดๆและสุดท้ายครับประเพณีปฏิบัติของจอร์จวอชิงตันได้มีการปฏิบัติกันเรื่อยมายาวนานมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบปีก่อนที่จะถูกทำให้เป็นลายลักษณ์อักษร